ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามาชมแบบเหรียญกฐินปี หกสิบหก นะครับพิธีมงคลจักรวาลของพระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับลักษณะของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงรูปไข่นะครับหลวงปู่นะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ห่มจีวรครองสังฆติเรียบร้อยนะครับความคมชัดเจนสวยงามมากนะครับใบหน้าหลวงปู่นะครับ ดูเคร่งขรึม ดุดันนะครับ ดูเข้มขลัง นะครับส่วนแบบด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปนะครับแกะเป็นพระธาตุเหมือนหินนะครับ อยู่ด้านกลางแล้วก็จะลงอักขระนะครับ คาถาธาตุทั้งสี่นะครับนามาพะทะว่ากันว่านะครับทุกสรรพสิ่งนะครับในโลกในจักรวาลเนี่ยเกิดขึ้นด้วยแม่ธาตุทั้งสี่ตัวนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นวิชาเอกของหลวงปู่เลยในสายจตุรธาตุนะครับที่สืบทอดมาทางสายของสำเร็จลุนนะครับพระคาถาอีกหนึ่งชุดเนี่ยเป็นนโมพุทธายะเป็นพระนามของพระเจ้าห้าพระองค์ในภัททกัปนี้ซึ่งครูบาอาจารย์นะครับยุคเก่าหลายๆท่านเนี่ยชอบใช้เพราะว่ามีพุทธคุณเนี่ยเรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยนะครับในเหรียญเป็นที่ระลึกกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับสองห้าหกสิบหก นะครับกำลังเปิดจองนะครับ เป็นเหรียญสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนะครับเท่านี้ครับ